สี่ วิธีง่ายๆ ปลดล็อกจิตใต้สำนึกเพื่อดึงดูดรายได้แบบ Passive Income เจ้าเคยมีความรู้สึกนี้บ่อยากจะมีรายได้แบบ Passive Income แต่บ่ฮู้ว่าจะเริ่มต้นจุดใด มื้อนี้เรามี สี่ วิธีง่ายๆ ที่จะเฮ็ดให้เจ้ามีรายได้แบบ Passive Income ในทุกๆเดือน Passive Income บ่ได้เริ่มจากการมีเงินหลายหรือเวลาหลาย แต่มันเริ่มจากความคิดและจิตใต้สำนึกของเฮา ถ้าเริ่มตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ โอกาสดีๆ รายได้แบบ Passive Income จะหลั่งไหลเข้ามาหาเจ้า นี่คือ สี่ วิธีขั้นตอนง่ายๆ ในการสร้างรายได้แบบ Passive Income หนึ่ง. เลือกช่องทางรายได้ที่สามารถรับเงินแบบ Passive Income ได้ มื้อนี้การที่หารายได้แบบ Passive Income สิ่งที่สำคัญก็คือเครื่องมือเนาะ อาชีพหรืองานที่เราเฮ็ดนั้นจะต้องสามารถรับรายได้แบบ Passive Income หยุดเฮ็ดงานก็มีเงินเข้าแบบนี้เนาะ เจ้าต้องเลือกงานที่สามารถเฮ็ดให้เจ้ามีรายได้แบบ Passive Income ได้ ฉะนั้นเลือกงานที่ดีที่สามารถตอบโจทย์ในสิ่งที่เจ้าต้องการได้ สอง. เว้าคำ affirmation ที่เกี่ยวกับรายได้แบบ Passive Income ยกตัวอย่างเช่น รายได้แบบ Passive Income หลั่งไหลเข้ามาชีวิตข้อยได้อย่างง่ายดาย หรืออาจจะเป็นคำนี้ งานของข้อยเป็นระบบที่สามารถสร้างเงินให้ข้อยโดยที่บ่ต้องเมื่อย เว้าแบบนี้ซ้ำๆ แล้วเจ้าจะรู้สึกว่าสิ่งที่เจ้าเว้าไปนั้นมันจะเริ่มเป็นจริง เพราะนี่คือการเว้าฝังความเชื่อใหม่ให้จิตใต้สำนึกนั่นเอง สาม. จินตนาการตนเองว่ามีเงินรายได้แบบ Passive Income ก่อนที่เจ้าจะนอนในทุกๆคืน ลองจินตนาการว่าเจ้ากำลังเช็คบัญชีธนาคารว่ามีเงินไหลเข้ามาอัตโนมัติตลอดเวลา และที่สำคัญเจ้ากำลังใช้ชีวิตที่อิสระตามที่เจ้าต้องการ โดยที่เจ้าบ่ต้องใช้เวลาทั้งหมดของเจ้าเพื่อไปแลกกับเงินมา ชีวิตที่เจ้าต้องการปรารถนาให้เจ้าจินตนาการและเจ้าอิ่มเอมมีความสุข และที่สำคัญให้เจ้ารู้สึกไปเลยว่าสิ่งนั้นเป็นเจ้าเรียบร้อยแล้ว เจ้ารับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว สี่. ฟังเพลงโปรแกรมจิตเกี่ยวกับการเงินก่อนนอน เพลงโปรแกรมจิตนี่นะจะออกแบบมาโดยเฉพาะเนาะ จะสามารถปรับคลื่นสมองให้สงบได้ และที่สำคัญเนาะ ถ้าเจ้าฟังทุกๆคืนก่อนนอนแบบนี้เนาะ จะซอยเฮ็ดให้จิตใต้สำนึกเปิดรับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ จะเข้ามา รายได้แบบ Passive จะเข้ามาโดยอัตโนมัติ โดยที่เจ้าใช้จิตใต้สำนึกนี่แหละดึงดูดมันมา นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องการอยากจะมีรายได้แบบ Passive Income แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไกลโตเฮา จนได้ที่สุดได้มาศึกษาเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกนะ ได้มาเขียนสิ่งที่ต้องการอยากจะมีรายได้แบบ Passive Income แม่นบ่ และได้ฟังเพลงโปรแกรมจิตก่อนนอน และได้ใช้คำ affirmation เนาะ เชื่อบ่ว่ามันมีโอกาสช่องทางรายได้ที่สร้างรายได้แบบ Passive Income เข้ามาหาตี้ โดยที่ตี้บ่ได้ตั้งตัว บอกเลยว่าโอกาสนี้โอกาสทองเกิดจากการที่เราสั่งเกิดจากการที่เราสั่งจิตใต้สำนึก และความเชื่อมั่นในศักยภาพของเรา มันจึงเฮ็ดให้เราได้รับโอกาสนี้ ถ้าเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ต้องการอยากจะใช้จิตใต้สำนึกดึงดูดรายได้แบบ Passive Income แบบนี้เนาะ ลองใช้ซีรีส์โปรแกรมจิตของเราลองเบิ่งเพราะว่ามีเครื่องมือครบเลยบ่ว่าจะเป็นรูปภาพโปรแกรมจิตนะ และเพลงโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้ฟังก่อนนอนและตอนเช้าแบบนี้เนาะ หรือจะเป็นคำ affirmation ให้เราได้ action แบบนี้ นอกจากนั้นยังจะมีคำอธิษฐานจิตให้เราได้อธิษฐานเห็นผลได้ไวขึ้นแบบนี้เนาะไผที่ว่าพร้อมที่อยากจะมีรายได้แบบ Passive Income เนาะ ทักแชทหรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย Passive Income เริ่มต้นที่จิตใต้สำนึกของเจ้ามาเริ่มตั้งโปรแกรมใหม่ตั้งแต่มื้อนี้ รายได้ที่เจ้าฝันถึงจะเข้ามาในชีวิตของเจ้าอย่างแน่นอน